ยุคนี้นะคะเป็นยุคที่การจัดการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยบูมที่สุดก็ว่าได้นะคะ อ้อมทำงานในสายนี้มาตั้งแต่เริ่มเรียนอะประมาณเกือบ 20 ปีละอ้อมเพิ่งเห็นว่าปีนี้เป็นปีที่สถานการณ์มันบีบคั้นเราจริงๆ ให้เรากลับมาใช้การเรียนการสอนแบบออนไลน์จริงๆนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถาบันการศึกษาหรือที่ทำงานนะคะ ช่วงนี้ออนไลน์เนี่ยเข้ามาช่วยอย่างเยอะมาก work from home นะคะ learn from home นะคะ แล้วก็ teach from home นะ ทุกอย่าง from home หมดเลยนะคะ เราต้องห่างกันสักพักเนอะ เพราะฉะนั้นนะคะ เป็นยุคที่ดีมากเลย ถ้าใครอยากจะเริ่มต้นนะ จากยุคนี้เลยนะ ณ ปัจจุบันนี้เลยนะ เพื่อที่จะทำการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ ฝึกได้เลย คราวนี้มีตลาด แล้วก็มีกลุ่มให้ผู้เรียนเนี่ยให้มาลองฝึกเลยว่า เอ้ย ถ้าเกิดคุณจะมาทำออนไลน์อ่ะ คุณมีที่ทดลองแล้วนะ กลุ่มที่อยากจะเรียนอ่ะเยอะมากนะตอนนี้เนาะ อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เอาแบบง่ายๆเลยนะ ถ้าจะทำคอร์สออนไลน์นะคะ ตอนนี้คุณน่ะดูอ้อมอยู่ที่ไหนคะ Facebook ใช่ไหม ก็อ้อมอ่ะคือได้ฟังมาจากเอเทนนะคะ คุณเอเทนก็บอกว่าเขาอ่ะทำการเรียนการสอนในกลุ่มปิดใน Facebook เนี่ยเป็นคนแรกเลย ก็ต้องขอบคุณคุณเอเทนมากๆที่ทำให้เรื่องนี้มันบูมมาในวงการที่เป็นโซเชียลมีเดียด้วยนะคะ ก็คือเราอ่ะทำเรียนและก็เล่นในที่ที่เดียวกัน ปกติเห็นไหมคะ เวลาเราเล่นอ่ะเราเล่น Facebook ใช่ไหมคะ แต่เวลาเราเรียนเราออกไปเรียนไหนคะ หน้าเว็บไซต์เนาะ ซึ่งมันแบบมันอยู่คนละที่กัน แต่ยุคนี้มันสามารถอยู่ที่เดียวกันได้ แล้วก็ล็อกอินก็ง่ายนะคะ ไม่อยากเรียนก็ไปเล่น ไม่อยากเบื่อเล่นละก็กลับมาเรียนได้นะ อ่ะ วิธีง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเนาะ ก็คือ การสร้าง Facebook Group นะคะ ก็ทุกคนมี Facebook อยู่แล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะสร้าง Facebook แบบกลุ่มปิดได้ยังไงนะคะ แล้วก็อ้อมจะมีเนื้อหาเปิดให้ดูด้วยว่า เอ้ย การเรียนการสอนใน Facebook กลุ่มปิดเนี่ย เขาเรียนเขาสอนกันยังไงนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือมีหลายคนถามมาว่าอยากจะทำคอร์สออนไลน์ อยากจะสอนออนไลน์ ให้กับเด็ก ให้กับคนทำงานเนี่ย คือเขาไม่มีพื้นฐานเลย เขาไม่เคยรู้มาก่อนเลย แต่ช่วงนี้เป็นโอกาสดีเพราะเขา work from home ถูกไหมคะ อ่ะ เราจะทำได้ยังไง อันนี้อ้อมก็อยากจะเหมือนกับจะสอนคนที่เป็นตั้งแต่ไม่รู้อะไรเลยนะคะ ตั้งแต่ศูนย์เนาะ ให้ก้าวเดินไปถึง100ด้วยกันนะคะ ก็ติดตามเพจอ้อมไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอ้อมจะมีทริคดีๆเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนออนไลน์อย่างเงี้ยมาบอกเรื่อยๆ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวไปดูการสร้างกลุ่มปิดใน Facebook กันก่อนค่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะว่าถ้าเกิดว่าเราจะสร้างกลุ่มปิดใน Facebook นะคะ จะสร้างได้ยังไงเนาะอ่ะมาดูที่พอดีอ้อมทำมาจาก iPad นะคะ มุมล่างนะคะทางขวามือนะที่เป็นขีด3ขีดนะที่เป็นเมนูนะคะ ตรงนี้ คลิกไปที่มุมล่างขีด3ขีดเลยค่ะ แล้วก็คราวนี้มันก็จะมีกลุ่มเห็นไหมคะ กลุ่มนะคะก็คือการสร้างกลุ่มเรากดไปที่กลุ่มเลย เสร็จแล้วนะคะ มุมขวามือนะคะ มันจะมีคำว่า create ถ้าเป็น iPhone มันจะอยู่แถวบนสุดนะ มันจะมีสร้างอะค่ะ มี create มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะมีกลุ่มที่เราเคยอยู่เนาะ ด้านข้าง เรากด create เลยค่ะ เครื่องหมายบวกนะคะ พอบวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาให้ใส่ชื่อกลุ่มนะคะ เอาใส่ชื่อกลุ่มก่อน ทดสอบ สร้างกลุ่มเรียนออนไลน์ โอเค ใส่ชื่อกลุ่มนะ ชื่อกลุ่มมันเปลี่ยนได้นะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่พอใจเข้ามาเปลี่ยนทีหลัง ใส่ cover นะคะ เร็วไปเร็วไป cover photo นะคะ ก็คือรูป cover ของกลุ่มเรานั่นเองนะคะ เปลี่ยนได้นะ เดี๋ยวอ้อมใส่ไปก่อน โอเค เสร็จแล้วกด done ค่ะ ให้มันอัปโหลดแป๊บหนึ่งมันได้ละคราวนี้มาดูต่อในหัวข้อที่เป็น privacy นะคะ ตัวนี้นะ privacy เนี่ยก็คือเราจะสร้างกลุ่มเนี้ยแบบกลุ่มเป็นกลุ่มปิด หรือว่าเป็นกลุ่มเปิดแบบสาธารณะนะคะ ปกติแล้วถ้าเกิดเราสร้างคอร์สออนไลน์ เราไม่ได้ปล่อยฟรีอ่ะ ส่วนใหญ่เราจะเซตเป็น private นะคะ ก็ขออนุญาตเซตเป็น private ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เราจะ invite member นะคะ ก็คือ member ก็คือสำหรับคนที่คอร์สฟรีนะคะ ใครมันมีข้อจำกัดอยู่นิดนึงว่าเราอ่ะต้องเป็นเพื่อนกันก่อนเนาะ แล้วก็เราถึงอ่ะจะ add เขาเข้ามาเป็น member ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ดึงคนที่เป็น member เข้ามาได้ แล้วก็จะ hide group หรือเปล่านะคะเดี๋ยว invite member ก่อน เราก็เลือกชื่อเพื่อนเนี่ยค่ะ ตึ๊ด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 ขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็ hide group หรือเปล่านะคะ ก็คือหมายความว่าต้องการให้คนอ่ะสามารถ search ชื่อกลุ่มเนี่ยเจอหรือเปล่า หรือว่าไม่สามารถ search ชื่อกลุ่มได้เจอ ก็คือเดี๋ยวเราอ่ะเป็นคนส่งลิงก์ให้เขาอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ หรือเราเป็นคน invite เขาอย่างเดียวนะคะอ้อมเลือกเป็นแบบปิดไปก่อนนะคะ ไม่ให้เขา search เจอนะ เสร็จแล้วมันจะมีประเภทของกลุ่มนะคะ เราเป็นกลุ่มประเภทไหนนะคะ ก็ใส่ติ๊กไปเนาะ ของอ้อมก็จะเป็นอ้อมใส่เป็น general ไปแล้วกันนะคะ หรือว่าเป็น social learning ก็ได้นะ แล้วแต่นะ อันเนี้ยใส่เข้าไปเลย เสร็จแล้วสร้าง create ค่ะรอมัน create สักครู่นะคะ มาแล้ว เห็นไหม cover มาพร้อมเลยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นกลุ่มเรียนของเราละนะคะ มันก็จะเหมือนกับ Facebook Page แหละ คล้ายๆกันนะคะ การทำงานคล้ายๆกัน อันแรกก็คือเราสามารถที่จะโพสต์รูป โพสต์ข้อความนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะไลฟ์สดในกลุ่มของเราได้ด้วยนะ แล้วข้างบนเนี่ยเราสามารถที่จะ invite เพื่อนเข้ามานะคะ มันก็จะบอกเนี่ยเห็นปะเป็น private group มี member กี่คนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเราสามารถสร้างได้เลยเนี่ยใส่เข้าไปได้เลยนะคะ ในกลุ่มปิด แล้วเวลาเรามีอะไรมีเรียนหรือมีอะไรเนี่ยเราก็มาโพสในกลุ่มปิดนะคะ คนเรียนของเราเขาเปิด Facebook อยู่แล้วเขาก็มาเปิดกลุ่มปิดเมื่อไหร่ที่เขาอยากจะเรียนนะคะ ที่เขาบอกว่าคอนเซ็ปต์มันก็คือเรียนกับเล่นนะคะ ให้มันอยู่ที่เดียวกันเนาะเขาเล่นโซเชียลอยู่แล้วเขาอยากจะเรียนเขาก็มากดเข้ามาดู ข้อมูลในกลุ่มนะคะ เดี๋ยวอ้อมโชว์ให้ดูนะว่าเวลาเราเรียงข้อมูลในกลุ่มอะค่ะ เราเรียงเนื้อหายังไง บางคนอาจจะยังไม่เคยเข้ามาเรียนแบบ มีกลุ่มเข้ามาเรียนเนาะ อันนี้อ้อมสร้างไว้นะคะ เป็นกลุ่ม Homeroom 1 เนาะ แล้วก็มีสมาชิกอยู่ในกลุ่มนี้นะคะ เยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็ อันแรกเลยนะก็คือ อันแรกเลยนะคะ ที่จะโพสต์ก็คือเป็น introduction นั่นแหละ ก็คือเป็นข้อแนะนำอะผู้เรียนจะเรียนอะไรบ้างอะไรเงี้ย มีเนื้อหาอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ในนี้ค่ะ มันก็เหมือนกันเป็นสารบัญเลยเห็นไหมคะ อ้อมมีเนื้อหาอะไรนะคะ ก็อ่ะเดี๋ยวทุกคนจะเรียนเรื่องอะไรนะก็มาคลิกตามลิงก์นะเพื่อไปดูนะคะ ก็เรียนตามลิงก์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เนี่ยมันจะมี topic ตรงนี้ค่ะ part 1 part 2หน้าเมนูนะคะ เด็กก็สามารถผู้เรียนก็สามารถเลือกคลิกตรงนี้ได้ เห็นปะ ก็สามารถโพสต์วิดีโอได้นะคะ มีคอมเมนต์เข้ามาได้เนาะ มีเวิร์กช็อปจริงๆอะเวิร์กช็อปอะให้ส่งการบ้านด้วย มันก็มีคนแบบว่ามาส่งการบ้านนะ ได้ใน Facebook เนี่ย แล้วก็เขามีข้อซักถามอะไร เราก็มาตอบกันในนี้ แล้วที่สำคัญคือเขามาดูย้อนหลังได้ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นอ้อมก็เลยบอกว่าอันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดละ ที่เราจะทำห้องเรียนออนไลน์ของเรานะคะ ที่จริงๆแล้วคอนเซ็ปต์มันก็คือเรียนกับเล่นอยู่ที่เดียวกันเนาะ
วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนะคะ ที่เราจะสร้างห้องเรียนแบบออนไลน์ค่ะ